ตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยโดนแฟนบอลทีมอื่นแซวนะครับว่าเป็นช้างบนต้นไม้ ความหมายของมันคืออะไร เราจะไปอธิบายแบบเข้าใจง่ายครับสำนวนว่า elephant on top of a tree ครับในเชิงฟุตบอลเนี่ยมีความหมายว่าถ้าเราเห็นช้างขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เราไม่รู้หรอกครับว่ามันขึ้นไปยังไง แต่รู้แค่ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ร่วงตกลงมา มันเปรียบเทียบได้กับสโมสรฟุตบอลสักทีมหนึ่งครับที่ไม่ใช่ตัวเต็งแต่ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงได้อย่างผิดความคาดหมาย ผู้คนก็จะบอกครับว่าแกมันก็เหมือนช้างที่อยู่บนต้นไม้ละวะตัวหนักอุ้ยอ้ายอีกไม่นานก็ตกลงมา แล้วก็กระเด้งลงมาอยู่อันดับรองๆตามศักยภาพของทีมที่ควรจะเป็นนะครับคือไม่แปลกครับถ้าเกิดจะมีสักทีมเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราว แต่ถ้าเกิดคุณพูดถึงการได้แชมป์ลีกเนี่ยที่แข่งกันยาวนาน สามสิบแปด เกม คุณต้องเป็นของจริงโค้ชต้องเก่งจริง และนักเตะต้องแกร่งจริงเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามนะครับมันมีกรณียกเว้นเช่นกันนะครับที่ช้างเนี่ยไม่ยอมหล่นจากต้นไม้ตัวอย่างเช่นเลสเตอร์ซิตี้ในซีซั่น สองพันสิบห้าถึงสิบหก ครับเลสเตอร์ในปีก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งรอดจากการตกชั้นหวุดหวิดนะครับแต่ว่าพอซีซั่นเปิดมาปั๊บเนี่ยพวกเขาพลิกขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงได้อย่างเซอร์ไพรส์นะครับแต่ณเวลานั้นเนี่ยใครๆก็บอกกันว่าเลสเตอร์ก็เป็นแค่ช้างบนต้นไม้แหละเดี๋ยวก็ร่วงตกลงมาเลสเตอร์ตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีนักเตะดีๆอย่างจิมมี่วาร์ดี้เอ็นโกโลกองเต้หรือว่าริยาดมาเรสนะครับแต่ว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยไม่เคยลุ้นแชมป์มาก่อนเลยครับเช่นเดียวกับโค้ชคลาวดิโอรานิเอรี่ก็ไม่เคยได้แชมป์ลีกสักครั้งในชีวิตด้วยแต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยเล่นด้วยความอดทนนะครับไม่สนใจเสียงครหาสุดท้ายก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในที่สุดครับนี่เป็นหลักฐานว่าช้างอยู่บนต้นไม้เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันต้องร่วงลงมาเสมอไปครับมันอาจจะรักษา balance ของตัวเองได้ดีจนยืนหยัดจบฤดูกาลได้สำเร็จก็ได้ครับหลังจากเคสของเลสเตอร์ผ่านไป หก ปีนะครับช้างส่วนใหญ่ก็มักจะตกต้นไม้ตลอดครับจนมาถึงซีซั่นนี้ครับ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เนี่ยก็มีช้างอีกหนึ่งตัวที่ทะยานขึ้นไปอยู่บนยอดไม้นั่นคืออาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเมื่อซีซั่นเริ่มเนี่ยอาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกตั้งแต่เกมที่ สาม ของซีซั่นนะครับในเกมที่บุกเอาชนะบอร์นมัธ สามศูนย์ และทันใดนั้นครับโลกออนไลน์เนี่ยยกให้ทีมปืนใหญ่คือช้างบนต้นไม้ตัวต่อไปที่ขึ้นไปอยู่บนตำแหน่งจ่าฝูงครับพวกเขามั่นใจว่าอีกไม่นานเนี่ยอาร์เซนอลก็จะร่วงตกลงมาอยู่อันดับล่างๆครับทำไมถึงคิดแบบนั้นครับเพราะว่าคู่แข่งอาร์เซนอลเนี่ยดูแล้วล้วนจะเหนือกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้แชมป์เก่าลิเวอร์พูลที่เพิ่งลุ้นสี่แชมป์มาเมื่อซีซั่นก่อนรวมถึงเชลซีที่ตอนนั้นเนี่ยมีโทมัสทูเคิลคุมทีมภาพรวมเนี่ยก็ยังดูดีกว่าอาร์เซนอลนะครับไม่มีใครคาดคิดครับว่าช้างบนต้นไม้อย่างอาร์เซนอลเนี่ยจะยืนหยัดได้นานนักนะครับหลายคนบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ยพาทีมจบ top four ได้ก็ถือว่าเข้าเป้าแล้วนะครับแต่ท่ามกลางการดูหมิ่นดูแคลนอาร์เซนอลกลับเล่นได้อย่างไม่มีแผ่วนะครับนักเตะดาวรุ่งทั้งบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่รวมถึงซาลิบาครับทุกคนเล่นได้อย่างสม่ำเสมอรวมถึงตัวที่ซื้อเข้ามาใหม่อย่างกาเบรียลเชซุสและก็ซินเชนโกเนี่ยทำผลงานคุ้มค่าคุ้มราคามากครับนอกจากนั้นเนี่ยยังโชว์พลังการ comeback ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับยิงโกงตายช่วงทดเจ็บนี่คือคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกชัดๆครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลืออีกแค่ สิบสอง เกมจะจบซีซั่นนะครับอาร์เซนอลทิ้งช่องว่างห่างจากแมนซิตี้อยู่ ห้า คะแนนนี่คือช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยใช้พลังมาเต็มสูบทั้งซีซั่นแล้วนะครับมันเหนื่อยล้ากันเต็มทีแล้วครับผู้เล่นที่เคยฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพลังงานก็ลดเหลือแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นขณะที่แท็กติกของโค้ชที่เคยได้ผลเนี่ยก็โดนคู่แข่งจับทางได้ง่ายขึ้นครับดังนั้นนี่จะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงของอาร์เซนอลครับจากทีมที่ไม่เคยได้ลุ้นแชมป์มาเป็น สิบ ปีพวกเขาจะรับมือกับแรงกดดันได้ดีขนาดไหนครับสุดท้ายครับเราคงต้องมารอดูกันครับว่าช้างตัวใหญ่ยักษ์ที่ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อย่างไม่มีใครคาดคิดเนี่ยมันจะอดทนมากพอเอาชนะเสียงครหาทั่วสารทิศและนั่งอยู่บนกิ่งไม้กิ่งนั้นได้จนครบนัดที่ สามสิบแปด หรือไม่ครับและถ้าเกิดอาร์เซนอลทำได้ครับก็ต้องบอกว่าคงเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริงครับ